อีกสักรอบแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าความเท่ของผมมันจะเป็นขนาดไหนกันนะครับผม
แมวเหรอ ใช่เพราะหนูเปิด โอ้สุดยอดไปครับพี่ไม้พี่ไม้โหดมากๆเลยครับ
โอ้โหนี่มันระเบิดอะไรขนาดนี้ครับผมเนี่ยนี่มันจังหวะนี้นะครับแบบนี้นะครับโอ้โหนะครับแชมป์ก็คือเป็นตัวแป๊กครับผม
โอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคนนี้
โอ้1 ล้านบาทนะครับเป็นของไปเลย
เย้ ยินดีต้อนรับกับแชมเปี้ยนใหม่ของปีนี้
การคนไปฮู
2019 กับเกม BNBM ด้วยครับผม
โอ้สำหรับผมนะฮะ MC นะครับไม้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน
เราให้ ขวย
อะไรวะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก่อนที่เราจะไปหาตีเล่นกันนะครับผมนะฮะเราจะไปดูโหมด Arcade กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้มี Survival นะครับโอ้นี่มัน Battle Royale นี่หว่าโหมดการแข่งขัน Survival นะครับ16 คนผู้เหลือรอดคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะนะครับผมนะ โอเคเราไปลองดูกันนะก่อนที่จะลองดูนะฮะเรามา ฟังผมพูดกันก่อนนะครับเกมนี้นะครับ BNBM นะครับหรือว่า จะเรียกว่าไงดีเรียกว่าเป็นเกมที่จากยุคสมัยก่อนนะครับ Bomberman นะครับที่เราต้องวางระเบิดนะครับแกล้งเพื่อนได้นะครับแล้วก็วางระเบิดเพื่อกำจัดคู่แข่งนะครับนี่คือเกมในตำนานเลยนะครับสำหรับ BNB นะครับเกมระเบิดน้ำในตำนานนะครับที่นานมาแล้วนะครับซึ่งผมก็เคยเล่นอยู่นะครับผมชอบมากถ้าเป็นใครเป็นที่เป็นแฟนคลับ Bomberman หรือว่าเกมอื่นเนี่ย น่าจะชอบอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับมาในรูปแบบนะครับ mobile นะครับผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะโอ้โหใหญ่มากเลยฮะ ใหญ่งี้เลยเหรอวะ ผมมองตัวยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เยี่ยมครับเอามึงตายเหรอ ยังรอดอยู่ ไปไหนแล้ววะ เหลือ15 คนว่ะไอ้คนข้างๆห้องเรามันตายไปแล้วอะตายได้ไงอะ ตายคู่แหละ เฮ้ยมีเต่าเว้ยแต่มันเต่ามากเลย ชิบหายแล้ว ไม่นะ ไอ้ยังมีวงบีบด้วย บีบไปไหนเนี่ย โอ้วงบีบ เหลือ10คนครับ ต้องยังไงครับ ต้องรีบไปต้องรีบไปริมๆโอ้ตรงกลางๆ โอ้โหอย่างเยอะระเบิดแม่งบ้าบอ พระเจ้าพระเจ้า เราต้องไปเก็บก่อน ผมรู้สึกว่ามันแหลกๆนะ โอ้ชิตชิต เหลือ6คนแล้วเนี่ย โอ้ไม่นะโหระเบิดเยอะมาก วงบีบ โอ้เราฆ่าคนเมื่อกี้ บีบไปไหนวะปัญหาตรงนั้นแหละ หาที่เราไม่รู้ว่าแม่งบีบไปไหน นี่ก็เหลือแค่นี้แล้วนะ ชิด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  โอ้โหเต็มแมป เหลือ4คนเหลือ4คน ลุ้นลุ้นลุ้น เป็นใบ้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ กูมาแล้วเพื่อน มันบีบมันบีบ เหลือ2คน <laughs> ไม่นะไม่ <laughs> แพ้ว่ะ แย่จังได้ที่สอง แต่ก็เวลอัพไปนะครับ โอ้โหเกือบไปละ เอ้ย โอเคนะเราสนุกกับโหมด arcade ไปแล้วนะครับเราจะไปเล่นโหมดคลาสสิกกันมานะก็คือโหมดการแข่งขันทั่วไปนะเดี๋ยวผมขอเชิญนะครับ กระทาน้อยนะครับ <laughs> กระทาน้อยสาวสวยของเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับผมนะกับน้องแพตตี้นั่นเองครับผมไปเจอกัน
ฮะ
มาแบกกูหน่อย
โอ้โหเอาอะไรไปแบกเวล6กับเวล9แค่กลับหัวก็เท่ากันแล้วเนี่ย
<laughs> ทำไมวะทำไมมันแบกกันไม่ได้วะ
แบกไม่ได
นี่กูเล่นทุกรอบนี่กู
้
MVP นะเว้ย
ใช่เหรอวะ ตบกระบอดมาปะเนี่ย
ใช่นะ ฮะ
ตบบอดมาเหรอ
เออน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ้าว <laughs> ง่ายจังวะ
กูง่ายๆนี่แหละจบๆไปโถน้องแพทไม่กดว่ะ
ฮะขอโทษได้ปะล่ะ
มึงเอ๋อปะเนี่ย
น้องแพทยังไม่ พร้อมค่ะน้องแพทยังไม่พร้อมจะมีใคร
มึงเอ๋อมึงมีหลายคนละมึงมีเป็น10ละ
เฮ้ยไม่นับผัวที่แบบอยู่บอยแบนด์ดิ
นี่บอทปะเนี่ย
อันนั้นอยู่ในสต็อก
สต็อกว่ะ
อืมให้เขาทำงานไปอย่างนั้นน่ะไม่อธิบายอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยว ไม่อธิบายครับอันนี้เหมือนกับเกม Bomberman นะครับกูพูดชื่อเกม Bomberman ได้ป่าวะไม่ได้มั้งนะครับช่างมันนะครับถือว่าไม่ได้พูดแล้วกัน
<laughs>
นะครับมันจะวางระเบิดนะครับเก็บระเบิดเก็บ
ได้เหรอวะ
item นะฮะแล้วก็ฆ่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครบ5ครั้งแล้วก็จะชนะนะครับผม
อู้
นะฮะ
ดีจังเลย
ใช่ครับเวลาฆ่าฝั่งตรงข้ามได้มันก็จะติดอยู่ในลูกโป่งน้ำนะครับมึงโดนระเบิด
ไหน ได้เลยข้ามฝั่งตรงข้าม เฮ้ยนี่ไงคนละลูก อี
ไอสัตว์
อี ไอเดียมันเฮี้ยมากเลยอะ
ทำไมวะ
ไอเดียนคนเฮี้ยเฮ้ยนั่นมันติดโป่งเพื่อน
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยนี่มันโป่งมึงนี่หว่า
ทำไมกูมืดเว้ย
เอ้ยโหอะไรอ่ะ อ่ะ กันโป่ง
มันมืดใส่กูอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมึงจะรู้เดี๋ยวมึงจะรู้
รู้ว่าอะไรวะเพื่อน
ไอสัตว์ยา
เอ้ยนานิโคเรอีอีกูล่ะ
มึงเอาไป แดก
เออ ชุกเฮ้ยรอดรอดยากบอกเลยว่า
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเดียนนี่กูขี่ก่อนเฮ้ยเต่าเงี้ยน เต่าเงี้ยนเต่าเงี้ยน เต่าเงี้ยนเต่าเงี้ยนเต่าเงี้ยน
เรียบร้อยเอากูโดนด้วย
เฮ้ย ไม่คือช่วยนี่ทีมเวิร์กอะ อะไรวะ
ว้าย
อะไรวะ
เอาทีมเวิร์กอะไรวะเนี่ย
โห โหเพื่อนเดียนเก็บสอง โหเพื่อนเดียนทำอะไรได้บ้างเนี่ยชีวิตมึงอะ
กูทำได้แค่นี้แหละไอสัตว์
โหยมัน โห
เขาเรียกว่าวางมั่ว
เออ วางดีๆไม่เคยโดนหรอก เฮ้ยเดียนช่วยมึงแล้วต้องไม่โดน
ช่วยอะไรวะเนี่ย
ฮะกดโล่ให้ไงขอบคุณกูดิ
อ๋อจริงเหรอ
เออโอ้ โหแอบมึงกูว่าเขาไม่เห็นกูอะ
Thank you
กูว่าเขาไม่เห็นกูว่ะเดียน
ทำไมวะ
กูว่ากูเนียน
มึงกูเนียนด้วย
กูว่ากูเนียน
มึงไม่ใช่ ROV ไอ้พูดไม่ได้นี่หว่าไอ้สัส ลืมไปคนละค่ายอย่างเงี้ย
โอ้ยเดียน อุ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ เดียนสวย ไนโซ่
แกหมดแกหมดแกหมด
เออเก็บโม
โอ้โหไงล่ะ
พัดเก่งว่ะเพราะว่าพัดเก่งว่ะ
นี่กูแบกบอกเลย
โอ้โห
เฮ้ยมัน6แล้วไป8เลยว่ะเวลกูอัพ2เวลคืออะไร
เฮียแสดงว่าเกมนี้แม่งมีคูณ2
อ๋อมันมีคูณ2อยู่นี่
อย่าถามกูไม่ใช่เออใช่นี่ไงโบนัสปาร์ตี้
มันมีคูณ2อยู่ ไม่เจอเด็กว่ะ กูเจอชื่อจีนๆอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเก่งอ่ะ
ใช่แพทก็รู้สึกว่าคนจีนแม่งเล่นเก่งอ่ะ
ไอ้กิ้งเป็นไร
จีจี้น้อย
เหนียวเหนียวเหนียว
สารมึงอย่าแกล้งน้องกีกี้
มันกดล่อให้เพื่อนได้ด้วยเหรออ๋อ skill ที่มึงเอามา
ใช่
กูเอา skill อะไรมากูยังไม่รู้ตัวเนี่ย
มึงเอาบีมาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นคลื่นใต้น้ำ
บนน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แสดงว่าต้องเล่นแบบใต้น้ำอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
ว้าว
ดีไปเลย สุดยอดไปเลยครับ แวม วิโหแง้นแล้วครับตอนนี้น้องแพทแบบ เกือบเยอะมาก
ไอ้ตรงกลางมันลงได้แบบว่ายน้ำตรงกลาง
ลองดิ ชีวิตเนี้ยเรามีอะไรที่ต้องรู้ต้องลองอีกเยอะ เออไอสัตว์ออกดิ เฮ้ยทำไมไอจีมันมารุมกูวะเพื่อน เออเออเดียนเดียนชน
เอ้ย
เอ้ยได้อยู่
ยังไงสิยังไงสิ
เออยังไงสิ ไอสัตว์ชนยังไงสิ เฮ้ยมันให้โอกาสกูด้วยเพื่อน
งั้นชมมึงชมมาเลยมึงต้องให้โอกาสมัน
เอ้ยกูก็ให้โอกาสมันเหมือนกันวะเอ้ย เพื่อนมันไม่ช่วยเหรอวะปิงมันขึ้นเหลืออะไรวะไอสัตว์ กูแตกเฮ้ยเขาไม่วิ่งชนเราเลยวะ
มันเป็นหรือเปล่า
เขาใจดีจังวะ กูว่าเขาใจดีวะ รอด
เฮ้ยของมาของมาของมา
PUBG เหรอ
ข้างล่างมีมันมี airdrop ไอสัตว์
อ้าวเรียบร้อยเสร็จโจรอ้าวสัตว์มันออกไปไงวะ กูเนี่ย โจรเลย ไปเพื่อนเดียนอ๋อไอโซ อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อของมันนี่หว่า
กูน่าจะยิงอะไรบางอย่างใส่ไป
ไอ้เหี้ยเออ มันไม่ปานีกูแล้ววะ พี่ไมค์ Guardiantv พี่ไมค์วะ โดนไม่บอกกูวะเพื่อน
กูเทพบอกเลยว่าเกมเนี้ย
เออ
คือกู e-sport
เฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียอย่างใจจริงกูขอแตกก่อน
นี่แน่
สวย เฮ้ยกูบอกเลยไม่ได้แตก
โอ้ยเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ เยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
หมายถึงกูเอ้ยโห
มึงอะไร
ไม่ทันว่ะสัตว์เลยไม่ทันว่ะ
โอ้ระเบิดไอ้เหี้ยเลย
เพราะมัน ยิ่งวางเยอะยิ่งแรงไงเพื่อน
เอาจริงจริงใช่ใช่ อุ๊ยอุ๊ย
พับจีว่ะ
แตกสิวะ ไม่แตกวะ
เออไม่แตก
นี่แน่มึงไม่ตีกูล่ะ
กูก็ไม่ได้เอา สวยเพื่อน โอ้โหเดียนสัตว์
<laughs> กูมาแล้วปั๊บ
เออสวย
บ้าไปแล้ว
เออทำได้ดี พับจี เราชนะเราชนะ
ใช่เหรอวะ
ใช่
2 1ไอ้ซับ สัวสัว
สัวสัว
โธ่ เขาเรียกว่าชนะอะไรชนะสกอร์
เสียงโคตรเหมือนไปลองฟังไอ้นั่นมันไม่ได้ชื่อไมค์ Guardian มันชื่อไอ้ไม้ Guardian ขอร้องล่ะ
พี่ไมค์มึงเรียกแบบเอกอะพี่ไมค์สัตว์
เออพี่ไมค์กับพี่เอกกับน้องแผดอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> น้องแผด
ไอ้สัตว์เอ้ย
เสียงมันขี้ออกมาแผด
แผด
แผดว่ะ ไม่นับว่าชนะว่ะแพ้ทั้งหมดเวลา นี่กูฆ่าไป4นะเว้ยเฮ้ย
โหดจังครับพี่ไมค์
โอ้โห ผมว่า e-sport บอกเลย
เฮ้ยต้องมาแล้ว
ผมว่าชื่อเล่นชื่อเฟกเกอร์
เออ อย่างวะ
อีกสักรอบแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าความเท่ของผมมันกันขนาดไหนครับผม
ไม่เอาเหรอ ใช่เพราะหนูเปิด โอ้สุดยอดไปครับพี่ไม้พี่ไม้โหดมากๆเลยครับ
โอ้โหนี่มันระเบิดอะไรขนาดนี้ครับผมเนี่ยนี่มันจังหวะนี้นะครับแบบนี้นะครับโอ้โหนะครับแชมป์ก็คือมันจะแป๊กครับผม
โอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยครับทุกคนนี้
โอ้1 ล้านบาทนะครับเป็นของไปเลย
เย้ ยินดีต้อนรับกับแชมเปี้ยนใหม่ของปีนี้
แกรนคุณไปฮู
2019 กับเกม BNBM ด้วยนะครับผม
โอ้สำหรับผมนะฮะ MC นะครับไม้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไม่
สวัสดีครับทุกคน
เอาให้ ขวย
อะไรวะ
ไม่ได้ตื่นกันเดี๋ยวน้องแผดต้องเตรียมทั้งวันนะ
อ๋อ
ทำให้น้องแผดตื่น
น้องแพท
สำหรับคนที่ดู stream อยู่นะครับอาจจะว่านี่คือที่อะไรกันนะครับผมก็ไม่รู้
<laughs> นี่ก็คือความจริงของบันติแลนด์นะ
นี่แหละความเหี้ย
ความเป็นกันเองของบันติแลนด์นะคะทุกคน
ใช่เหรอวะ
ใช่เลย คือคนนี้เลยอะ เฮ้ยพระระเบิดเท้า
กูได้รองเท้าวิ่งไวว่ะรองเท้าไฟ
เฮ้ย ดูเต่างอยเต่าแง้น เต่าแง้น
ไอสัตว์
เต่าแง้นเต่าแง้นเต่าแง้น
เต่างอยไหมล่ะ
เต่าแง้นอันนี้เต่าเต่าเหี้ยไม้เฮลปุ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย กู save กู save กู save ได้
เฮ้ยมันเข็นได้ด้วยเหรอวะ
เต่า ฮะ
มันเข็นได้หรือว่ามึงเข็นได้
กล่องมันเขียนได้
อ๋อเหรอโอ้โหบีมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย shit มันบีมกู เฮ้ยโอ้โห โหเพื่อนมันช่วยปะเนี่ยเรียบร้อย สัตว์เอ้ย กล่องมังกล่องมันเลื่อนได้
สมหน้ามึง
เอาเรียบร้อย เรียบร้อยกระเทียมดอง บอกเลยว่าช็อตนี้จัดการฮะ
อ่อนว่ะ
เออ อะดีอะดีสู้กูปะล่ะ
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยโหเชี่ยมัน
ไอ
ไอ้เหี้ยเจอ นกไม่แงนว่ะ ชวนมัน
ว้าย ไอ้โง่
เออ
ให้เขาให้พูดว่าพร้อมไม่ใช่เหรอวะ
เออว่ะ คุณกระบือ
ขอบคุณ ไอ้เหี้ยเป็นใบ้เป็นใบ้
เออเป็นใบแบะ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 เฮ้ยแตกนี่ไอซินจ่าย500 ครับตอนนี้
กูเล็งไปเลย
สวยกับเพื่อนไหม ทำได้ดีครับ
ยิงไป
เฮ้ยโหโหโห ปะลูกดอกโอ้โหไหนสู้
เนี่ยใส่โซ่โอ้โหเยี่ยมครับ
ไหนสู้
เรียกว่า triple kill level 10เลยว่ะนี่กูเล่นแป๊บเดียวไปไม่รู้เหรอ
โอ้โหแม่ง เวล11 แล้วอ่ะ นี่แบบเล่นกับปาร์ตี้นะครับเนี่ย ปาร์ตี้มันทุกเม็ด
ใช่เหรอวะ
<laughs>
โอ้โหนะครับสุดยอดไปเลยครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้อะไรนะเพิ่นพร้อมจะเรียนเรื่องเรียนแล้วเหรอกูไม่เรียนกับมึงไอ้สัตว์
อ้าว
มันจะให้กูเรียนอ่ะกูไม่เรียนได้ไหมอ๋อใส่รูนใส่รูน
ใช่มีรูนแล้วมันจะใช้ชีวิตดีขึ้น
โอ้มีกาชาฟรี เอากูกดฟรีก่อน
ใช่
กดทั้งหมดครับเราได้อะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมนะครับ MC Mike นะครับผมแล้วก็ MC Pat นะครับต้องลาไปก่อนวันนี้ครับเราบ๊ายบายดีสวัสดีครับ คุยครับผม
<laughs> ได้เหรอวะ
ได้เดี๋ยวเอาง่ายๆกล้วยๆ